Korea King เครื่องครัวเหลี่ยมเพชรที่ทุกบ้านเลือก
ไม่ดีจริงผมไม่พูดนะ ถ้าไม่สวยจริงแบบนี้นะไม่ใช้
มันเลิศมันเยี่ยมสุดๆไปเลยค่ะ
กระทะเหลี่ยมเพชรดีไซน์สวยที่มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานครบครัน ลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตา
ลื่นจริง ดีจริง ต้องกระทะ Korea King เหลี่ยมเพชรเท่านั้นค่ะ
น้องใหม่อัปเกรดหม้อเหลี่ยมเพชรเพิ่มฟังก์ชันดียิ่งกว่าเดิม ร้อนไว ร้อนนาน ทำอาหารได้ทุกเมนู พร้อมก้นหม้อที่ใช้ได้ทุกเตา
ความร้อนขึ้นมาไวมากเลยค่ะ
ตอบโจทย์พี่มากๆเลย
กระทะหน้ากว้างทำอาหารได้ทุกเมนู เรียบหรูคู่ครัวเรือน หม้อดีไซน์ใหม่ร่อนเวลาทำอาหาร ร้อนนาน เพิ่มเวลาความสุขให้ทุกครอบครัว
มันเหมาะเข้ากับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็สามารถที่ดูแลเรื่องของเรื่องของไขมันหรือไขมันส่วนเกินนะครับ เราไม่ต้องใช้เลยการทำอาหารเลย
เป็นวัสดุที่มีคุณภาพดีมากเลยครับหรูหราในระดับพรีเมียมเลยนะครับ ถ้าเราวางไว้ในครัวเนี่ยบอกได้เลยเวลาเพื่อนๆมาเห็นนี่แอบอิจฉาได้เลยนะครับ
ตัวที่สวยๆ และของดีที่มีคู่ครัวก็ต้องเป็น Korea King
ทุกเสียงเทใจให้ Korea King
โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท Korea King ต้องมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ แอท Korea King